โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็ช่วงนี้หายกันเป็นนานเลยนะฮะสำหรับการทำคลิปของผมนะฮะ ก็กลับมาแล้วนะฮะ ผมจะมาเอาบัลลังก์ Zill คืนนะครับ บอกเลยว่า เกมนี้ฮะ เจอบัตนะครับผม เจอบัตครับ ใช่ฮะ เจอบัต มันอัพ patch มาใหม่นะฮะ มันโหดกว่าเดิมฮะ แต่ผมจะเอา Zill ไปปราบมันนะฮะ ทีมเราก็ ดับตัวได้ค่อนข้างที่จะแบบว่า สุดยอดเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็กิลเดอร์มันช่วยฟาร์มอยู่นะ แต่ตัวเล่นๆนะครับผมทีมเรา ต้องใจเย็นนะฮะเวลาเล่น แต่บูหายไปแล้วฮะ บูไปไหนวะ เหม็นไปไหนนะเพื่ออยู่บูเป้า ไม่นะ ผมจะไม่แท็กกลางนะฮะ ให้เมย์เขาเอาไปก่อนเลยนะ อย่าบอกไม่สี่นั่นไง แต่ก็ได้อยู่นะฮะ น่าจะ first นะช็อตเนี้ย เพื่อนเอาหน่อย เอาเวลก่อนเพื่อน โอเคได้อยู่หนึ่งตัวนะ แต่เพื่อนถ้ามาได้หมดเลยนะ เพื่อนเราช้ามากเลยนะผม ไม่เป็นไรฮะ แต่บัสจบไหนไม่รู้นะ ใจเย็นนะ แต่ผมว่า ขอนิดนึงนะฮะ นาตยาไม่กลับบ้านนะ เจ็บมากนะเอ้ย โอ้ยบัสมา บัสจบบนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาล่างกันต่อเลยนะฮะ เฮ้ยมังกรจุกรู เราไปเอามังกรไม่ได้ เราไปเอาบัตฟ้าแทนก็ได้นะฮะ เราต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โห แม่ง เอาสองตัวเลยนะช็อตนี้ ลากมาตรงพุ่มนะ เราจะได้ฟาร์มเร็วนะฮะ โอเคครับผม มังกรก็ไม่เสียนะฮะ บัฟบัตก็เสีย โห ถือว่าคุ้มช็อตเนี้ย ลิกเตอร์น่าจะขึ้นกลางนะฮะ ไม่ขึ้นด้วย ดักป่านะ โอเค เราได้มังกรก็ถือว่าจัดว่าเด็ดอยู่นะฮะช็อตเนี้ย บอกเลยว่าเกมนี้เล่นยากมาก ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ กดแชร์ไม่ต้องก็ได้นะแค่กด Subscribe ก็เพียงพอแล้วฮะ จัดไป บน เดี๋ยวเราไปช่วยบนหน่อยนะฮะ แต่ให้อย่าเตะกลับบ้านนะเพื่อนไหวเปล่า นาตยาฉีดไปแล้ว อุ้ย อันตีเลยนะ อุ้ย ได้อยู่นะฮะ ขอตั้งแต้งหน่อยสวย ช็อตจุ้งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว โอ้โหแม่งโลกันหมดละ บ้าเอ๋ย ผมเกือบตายนะดีเอาแข่งมานะแต่ว่าปกติผมจะไม่เล่นแข่งนะฮะแต่เจอบัสเกมนี้ต้องแข่งครับบอกเลยครับบัสเขาสวยมากเอ้ยคนเรื่องคนละเรื่อง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเราออกไปนี่เลยฮะสปุกกี้มาร์กต่อนะฮะเพิ่มเจาะเวทแบบจุกกู้ฮะ โอเคครับฟ้าบัสเกิดแล้วเดี๋ยวเราไปขโมยแต่ว่าเราเจอลิกเตอร์ เอาหน่อย สวยครับผม จัดว่าจุกกู้อยู่นะช็อตนี้ ผมอยากไปเอาบูรูมากเลยแต่ว่าเอ้ยบัสอยู่นู่นนะเราเอาบูได้นะ สวยครับผมบัสไม่มาเอาบูนะ จัดว่าแจ่มเนาะช็อตนี้ ตี8วิบวกได้นะล่างอ่ะเราเล่นล่างได้นะรอแป๊บ สวยลิกเตอร์งัดไปแล้ว2ที ใช้กิล2ไปแล้ว เวเลสอย่าตายนะเว้ย สวย มาช่วยเวเลสทันนะฮะ สวย อย่าห้าวอย่าห้าวกับเวเลสน้องพี่ไฟ ก็กดมาเป็น solo rank นะฮะเกมนี้บอกเลยไม่มีทีมงานแต่อย่างใดนะฮะ บัสเขาตังน้อยก็ผมเยอะเลยนะ ก็มันคนละชั้นกันนะครับน้องๆ <laughs> กลางฟรีเลยฮะช็อตนี้ยังไง โอเคครับโหฟรีครับกลางบอกเลย เดี๋ยวเราไปแก๊งบนหน่อยนะฮะบัสน่าจะตายนะถ้าบัสเดินผ่านมาทางเนี้ย อุ้ยชิบหายผมตายเนี่ย ไอ้บัสไอ้บ้าเอ้ย บัสสวยได้บัสอยู่นะ มัน flicker มาผมเลยนะแต่โลกิจับไม่ทันไม่เป็นไรฮะ คุ้มอยู่นะเราได้บัส แต่โดน shutdown โอเคได้อยู่ฮะ โหกิลเดอร์เราโหดมากนะฮะเกมนี้เดี๋ยวเราไปเติมหน่อยบัสน่าจะไปปิดเดี๋ยวเราปิดบัสก่อนนะ ดักบัสนะฮะ นี่ไงแล้วเอ้า เย้บัสสเต็ปครับ อุ้ยไม่ได้ด้วย น่าจุกลิกเตอร์ไปหนึ่งทีครับผมป้อมยังไง แต่เรียบร้อยกลางเพื่อนเวเลสไม่ขยับหน่อยเหรอ เราเดินไม่กล้าเดินเข้าป่าเดี๋ยวบัสเขาโดดแต่เรามี ulti แล้ว ลิกเตอร์ในป่านะใจเย็นนะฮะ สวย เราไม่ได้เอามังกรเลยนะเกมนี้เพื่อนเราอย่างเดียวเลย ชิบหายละ กำลังไปอยู่นะ ฮาเตะผมไปทีไรฮาเตะโล ทุกทีเลยแต่รอบนี้ตาย บ้าเอ้ย ใจเย็นนะฮะ เอาปะเพื่อนทิวเดอร์ เราเองก็ได้ โหไวเลต สวยฮะมันมาปิดเพื่อนเพื่อนถอยเพื่อน บัตรปรับใหม่มาก็ไม่คณะมือผมหรอกบอกเลย ออกไปนี่นะสตาร์ฟนูนะจะได้เจาะแรงๆไปเลยนะฮะ บัตรมันเกาะเยอะมากเลยนะ ลิกเตอร์ดับน้ำ นี่ไหมฮะดักหน้าครับผมรู้ว่ามันต้องวิ่งไปทางเนี้ยผมดักหน้ามันก่อนเลย ผมนี่ยิ่งกว่า pro player อีกนะฮะการอ่านเกมตาย โอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ด้วย โอเค 6 5เวลน่าจะตาย โอ้โหมี flicker ด้วย แต่ไม่นะฮะเราได้กลางอยู่นะ กิ้งมาดิกิ้งมาดิกิ้งมาดิ อุ๊ย บ้าเอ้ยเกือบละ เกือบ fail นะเมื่อกี้ บัตรแยกดันบนเฉย เราก็แยกได้เหมือนกันปะล่ะ เราก็แยกได้เหมือนกันปะล่ะ บัตรเรากลับมาแกงแล้วนะเดี๋ยวเราไปไอ้นี่ต่อ โอ้บัตรไหลหมดเลยอะเพื่อ สวยเราซ้อนได้นะ เพื่อนมานี่สวยหนีไป สวยฮะถือว่าจุกกู้อยู่นะ บัตรกดเกิดมานะช็อตนี้ร้อนตีผมคูดาวแป๊บ โอเคเราได้บัตรเอ้ยลิกเตอร์3 2ไปละจ้าไปละจ้า <laughs> เกือบแห้งครับช็อตนี้บอกเลย ดีนะเราออกแข่งมาจุกได้อยู่นะ ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรากลับไปช่วยเพื่อนต่อได้นะ จัดไป วิ ลิกเตอร์ลองอันในป่านะ หนีก่อนนะฮะช็อตนี้ สวย เปิดของเพื่อน เพื่อนเราโหดอยู่นะ เพื่อนมาของหน่อย ไปแล้วจ้าไม่อยู่นะเราไม่เล่นนะเพื่อนเอ้ยเล่นหน่อยก็ได้ แบะ ถอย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  บัตรรองเท้าวิ่งเร็วด้วยนะฮะต้องระวังนะฮะ จูเดอร์เมื่อไหร่จะมาเพื่อน จูเดอร์ไปปิดหนาแล้ว โอ้โห ซ้อนซ้อนซ้อน รอดักนะฮะ มันน่าจะขึ้นไปเคลียร์บน1ตัว2ตัว3ตัว แล้วใครปล่อยมังกรล่างวะนะเฮ้ย ไปคุ้มหน่อย เฮ้ยเวลแหลมแล้วสวย สวย รอเอาตัวบางๆนะฮะ เฮ้ยโหถ้าโดนสแต็กโดนบัตตายช็อตเมื่อกี้ มาดิ โหแล้วมังกรแม่ง <laughs> ไม่มาบ้าเอ้ย น่าจะจบนะ ไหลดิไหลดิ ไหลดิไม่ไหลอะ ไม่ไหลอะเพื่อนไม่ไหลอะ ว้ายว้าย <laughs> โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ ก็ไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
By a thousand cuts.